ฟ้านัวนัว ฝนพรำพรำ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เมืองที่เล็กๆ ไม่ค่อยมีแสงสี เหมือนคนไม่มีอะไรจะทำ เช้าก๋วยจั๊บญวน สายกาแฟลาว ค่ำลงคงหาผัดไทยสักจาน
เรียบร้อยแล้วเจ้าปี้มะเฟือง
โอ้ย ดีมากเลย เดี๋ยวเราจะได้ไปแจกกั๋น นี่ยังเหลือหยังแหมก่อ
เรียบร้อยหมดแล้วนะ อ๋อ แต่ว่าเหลือเล็กๆ น้อยๆ แหมน้อยนึ่ง ปี้มะเฟืองบ่ต้องห่วงนะ เชื่อใจ๋น้องได้
โอเค ดีมากเลย
ขอข้อมูลการท่องเที่ยวหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ เอ้า แอน โอ้ย <laughs> คิดถึงอะ ไปไงมาไงถึงมาหาฉันได้เนี่ยฮะ
ก็ไม่มีอะไร ก็เบื่อๆ กรุงเทพฯ ไม่รู้จะไปไหน ก็เลยขึ้นมาหาแกดีกว่า คิดถึงแกด้วย
เอ้ย แล้วทำไมไม่บอกว่าจะมา จะได้ไปรับ
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงแกก็อยู่ที่นี่อยู่ดี ไม่เคยเปลี่ยนงาน ไม่เคยเปลี่ยนที่อยู่ ฉันว่านะ อีกหน่อยทางจังหวัดเขาคงสร้างศาลพระภูมิให้แกอยู่แน่ๆ เลย
โอ้ย นี่ก็เกินไปแหม แล้วนี่กินอะไรมายัง โอเค เดี๋ยวฉันพาไปกินนะ เดี๋ยวปี้ปาเปิ้นไปกิ๋นข้าวกั๋นเน่อ แล้วเดี๋ยวเฮาปะกั๋นตี้บ้านพวงบุรี
เจ้า
โหย อิ่มแป้เลยอะ ไม่ได้กินของอร่อยๆ แบบนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ย
ทำไม กรุงเทพฯ ไม่มีให้กินเหรอ
มันก็มี แต่มันก็ไม่เหมือนกันไง แบบอารมณ์มันไม่ได้อะ
ก็เข้าใจนะ ของกินบ้านเราก็ต้องกินที่บ้านเรานี่แหละอร่อยสุด ว่าแต่แกไม่ได้กลับมาแพร่กี่ปีแล้วนะ
ก็นานแล้วนะ ตั้งแต่ฉันเรียนจบมัธยมอะ ที่บ้านฉันก็ย้ายไปหมด จะมาก็ไม่รู้จะมาหาใคร ก็มีแต่แกนี่แหละ และไหนๆ นะ ฉันก็มาแล้ว อย่าลืมพาฉันไปเที่ยวด้วยนะ
อ่ะ พอดีเลย วันนี้ฉันต้องทำงานหลายที่มาก แกไปกับฉันเลยนะ จะได้ไปช่วยฉันทำงานแล้วก็เที่ยวด้วย โอเคปะ แอน กลับมาบ้านทั้งทีไหว้พระธาตุซะหน่อยนะ เพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม ก็ดีเหมือนกันนะเผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นบ้าง
ปะ ไหว้เสร็จแล้วก็ต้องเดินเวียนรอบพระธาตุด้วยนะ 3 รอบ
เออนี่มะเฟือง พระธาตุช่อแฮถ้าจำไม่ผิดเป็นพระธาตุประจำปีนักษัตรสักปีปะ
อืม ปีเสือหรือปีขานไง
มะเฟือง มะเฟือง มะเฟือง
ฮะ
แหม เหม่อถึงใครยะ
เปล่า คิดอะไรเพลินๆน่ะ
อืมแล้วนี่เราจะไปไหนกันต่อเนี่ย
อืม ไปไหนก็ได้เดี๋ยวก็รู้เองแหละปะ สวัสดีค่ะ
ตามสบายครับ
อันนี้เปื่อนปี้จือแอนเป็นเปื่อนกันตั้งแต่สมัยละออนละ เจ้าก็ลืมแนะนำไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวเหรอคะ
ใช่ค่ะจริงๆบ้านก็อยู่ที่นี่แหละแต่ว่าไปเรียนแล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพเลยถือโอกาสกลับบ้านมาเที่ยวด้วย
แล้วนี่น้องเฟิร์นนะ เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนนารีรัตน์ และตอนนี้ก็มาทำงานที่เดียวกัน เดี๋ยวขอตัวไปตามไปคุยกับคุณสหยศก่อนนะ ดูแลเปื่อนปีไตเนอร์
ได้เจ้า
เชื่อไหมตอนเด็กๆอ่ะพี่ได้แต่นั่งรถผ่านไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยพอเข้ามาถึงได้รู้ ว่าข้างในอ่ะแตกต่างจากข้างนอกมากเลยนะ
อ๋อใช่ค่ะ คนทั่วๆไปเนี่ยอาจจะมองว่าบ้านหลังนี้นะคะเก่าแล้วก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแต่จริงๆพี่แอนรู้ไหมคะว่าพิพิธภัณฑ์บ้านวงบุรีหลังนี้เนี่ยนะเขาเป็นที่ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลของเจ้านายเมืองแพร่แล้วก็วิถีชีวิตของเจ้านายเมืองแพร่ในอดีตด้วยค่ะ
ดีจังเลยนะเวลาผ่านไปนานขนาดเนี้ยยังเก็บบ้านแล้วก็ของพวกนี้ไว้อยู่
ค่ะหนูคิดว่าทุกอย่างนะล้วนแต่มีคุณค่าอยู่ในตัวของมันเองค่ะพี่แอนยิ่งของพวกนี้ด้วยนะเรายิ่งต้องอนุรักษ์เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาแล้วก็ได้เห็นค่ะ
อืมเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราสงสัยติดเชื้อรักบ้านเกิดจากยายมะเฟืองไว้แน่
เจ้า อันนี้เป็นคู่มือท่องเที่ยวเมืองแป้ชุดใหม่เจ้า ของปีนี้เอามาฝาก
ขอบคุณเจ้า
ฝากดูแลด้วย
เจ้า
เป็นไงจ๊ะ สนใจเหรอ
แก ยังจะมีคนสนใจของพวกนี้อีกเหรอ พวกผ้าไหม ผ้าซิ่น แล้วก็เครื่องเงินอะไรพวกเนี้ย ฉันว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยเนี้ยเขาคงไม่สนใจกันแล้วมั้ง
เด็กรุ่นใหม่จะสนใจหรือไม่สนใจมันไม่สำคัญหรอกนะ แต่สำหรับคนแพร่สำคัญมาก มันคือมรดกตกทอดกันมา เป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดให้เห็นถึงความประณีตและความอดทน
แล้วกว่าจะได้แต่ละผืนเนี่ย ไม่นานตายเหรอ ของแฮนด์เมดขนาดเนี้ย
ก็นาน แต่ว่ามันเป็นวิถีชีวิตและเป็นอาชีพของเขา ไม่อย่างนั้นคนที่ทำมาตลอดชีวิต ถ้าเราส่งโรงงาน เขาก็ตกงานหมดสิ
อืม
นี่ คนหรือปลาสวายยะ เคี้ยวบ้างก็ได้ อ่ะ นั่นไง อ่ะ นั่นไง กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ
ก็ของอร่อยขนาดเนี้ย นานๆ ทีจะได้กิน ขอจัดหนักหน่อย
แหม หนักจ้า หนักเป็นหมูเลยจ้า
เห็นกินเยอะขนาดนี้นะ อยู่บ้านนะ ฉันออกกำลังกายอาทิตย์ละ
5 วัน
5 นาที
เฮ้ย อ่ะ กินค่ะ กินค่ะ กินนะคะ กินเยอะๆ เลยนะคะ
เนี่ยพรุ่งนี้จะ 6 นาทีแล้วเนี่ย
เอากินนี่ เฮ้ย นี่ ห้องน้ำเขาสะอาดดีนะ
ก็บอกไปแล้วอะ จะพูดไม่รู้เรื่องใช่ปะ ไม่ต้องโทรมาเลยนะ ที่นี่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
อืมนึกถึงตอนที่โรงเรียนพามาเนาะ
เออใช่
ขอทานมีหมู่ไหน
เออตอนนั้นน่ะที่แกเดินตกหินกระโปรงเปิดร้องไห้ใหญ่เลย
ทั้งดำขวางทอง มีสักเลใหญ่
โอ้ ย
จำได้อีก
มีนางเงือกสาวสวย มีหลักยินด้วย ไม่บอกว่าทางไหน
เออนี่ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ ตั้งแต่ฉันมาฉันยังไม่มีรูปตัวเองสักรูปเลย
งามหาดซามิลา สุดหูสุดตา เสียงสนเสียดใบ ก็นู
คุณ ถ่ายรูปให้ผมหน่อยสิ ตั้งแต่มานี่ยังไม่มีรูปตัวเองเลยอะ
มาเฟือง มาเฟือง
อือหือ
อันเน่เหมยอีกแล้วนะ เหมยถึงใครปะเนี่ย แฟนเหรอ
เปล่าแค่เพื่อนคนหนึ่งที่เคยรู้จักอ่ะ
โอ้โหเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชาย
ก็ ผู้หญิงผู้ชายมันก็ไม่สำคัญหรอก แค่เรามีความทรงจำที่ดีให้กันมันก็โชคดีแล้วไม่ใช่หรอเหมือนแกกับฉันไงที่มีความทรงจำที่ดีด้วยกันที่นี่
โอ้จ้ะเดี๋ยวนี้ชักจะคมขึ้นทุกวันเลยนะมาถ่ายรูปกันดีกว่า
ไปเรียกติ๊กเจ้าสวัสดีเจ้า
อ๋อเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า ไปไหนกันนะเนี่ยเจ้า
อ๋อน้องมาเอาเอกสารเจ้าก็เลยเดินเข้ามาสวัสดีมาเลี้ยงติ๊กตัวเจ้า
อ๋อ
แล้วก็นี่เปื่อนเจ้าจือแอนลูกกรุงเทพมาเจ้าเลยปามาช่วยงานตัว
เจ้าสวัสดีเจ้าดีมากเลยแล้วก็งานกำฟ้าเขาเรียบร้อยดีก่อ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วเจ้า
กำฟ้าเนี่ยเป็นงานซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เขาเนี่ยเสื้อหม้อห้อมคนเมืองแปะใส่เสื้อหม้อห้อมเนาะแล้วก็พยายามทำให้ดีเนาะเพื่อที่จะให้เขาได้ฮู้เรื่องวัฒนธรรมบ้านเขานะอ่ะ
เอกสารได้แล้วเจ้า
อ๋อ
อ่า
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่า
เรียบร้อยแล้วเจ้าอันเดี๋ยวน้องขอตัวพี่ก่อนนะเจ้า
เจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากได้ บางคนไม่แอลนักๆเนาะ
เจ้า
เจ้า
นี่มะเฟืองจริงๆแล้วเสื้อผ้าหม้อห้อมก็มีหลายแบบเหมือนกันเนอะไม่ได้มีแต่แบบที่คนแก่เขาใส่กัน
เขาก็พยายามอนุรักษ์กันไว้แล้วก็ปรับให้เป็นไปตามยุคสมัยน่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าหม้อห้อมเนี่ยนะมันเป็นมรดกตกทอดของชาวไทยพวน แกดูดิทุกคนที่เนี่ยเขาสามารถใส่กันได้หมดเลยนะ
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ แล้วงานกำฟ้าไทยพวนนะเขามีเพื่ออะไรนะฉันลืมไปละ
อ๋อ ก็เป็นประเพณีบูชาฟ้าฝนของชาวไทยพวน ตอนเช้าเนี่ยนะก็จะมีทำข้าวหลามข้าวจี่ไปบูชาฟ้าฝนกันแล้วก็ใส่บาตรข้าวจี่
อืมน่าสนุกจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่แอน นอกจากนี้นะยังมีซุ้มร้านค้าจากหมู่บ้านต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็ตอนเย็นมีการแสดงแล้วก็การละเล่นต่างๆ มากมายเลยค่ะ แล้วก็มีการประกวดเทพีไทยพวนด้วยนะ พี่แอนสนใจไหม
ปะ ปะปะไปดูงานกัน
ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะค่ะ คือหนูก็ทำพยายามเต็มที่นะคะพี่
เป็นอะไรหรือเปล่า เล่าให้ฉันฟังได้นะ
แกรู้ป่ะ ว่าทำไมฉันถึงกลับมาที่แพร่ ก็เพราะฉันเพิ่งรู้น่ะสิ ว่าชีวิตของฉันอ่ะ มันห่วยกว่าที่คิดไว้ซะอีก ขนาดได้งานทำที่ชอบแล้วแท้ๆฉันยังไม่มีความสุขกับมันเลย จะต้องมาเสนองานให้ลูกค้า แล้วพอลูกค้าไม่ชอบ ฉันก็ต้องโดนหัวหน้าด่า บางทีฉันก็เสียใจ แต่ฉันก็ต้องทำเหมือนว่าฉันไม่เป็นไร แล้วไหนจะเรื่องแฟนฉันอีก บอกว่าฉันห้าวเกินไป อยากให้ฉันหวานกว่านี้ ต้องมาคอยเอาใจ มันไม่ใช่ตัวฉันเลยอะ แกเข้าใจใช่ปะ บางทีฉันก็อิจฉาแกนะ แกดูมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายอะ
ฉันมีความสุข เพราะฉันเลือกให้ตัวเองมีความสุขต่างหากล่ะ แกเห็นคนที่นี่เขามีความสุขไหม เขาอยู่แบบที่ไม่ต้องมีใครมากดดัน และเลือกที่จะทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะ ว่าสิ่งที่เราเลือกอะ มีความสุขจริงๆ
ก็เลือกในสิ่งที่เป็นตัวแกเองไง เหมือนคนที่นี่ที่ภูมิใจในวิถีชีวิตของตัวเอง ชีวิตที่มีความสุขอะนะ อยู่ที่ตัวเรา มองเห็นคุณค่าของตัวเราเอง และเลือกอยู่ ในที่ที่เหมาะสมกับเรา เหมือนที่ฉันเลือกอยู่ที่นี่ไงล่ะ แกเลือกได้นะ
ขอบใจแกมากนะ
คิดคิดใครครวญไตร่ตรองให้ทวนที วันนี้สมองซีกขวาบอกว่ารอ ชีวิตระหกระเหินฉันคงต้องเดินต่อแต่ตอนนี้ขออยู่เฉยๆ แต่ว่าฉันโชคดี ก็เพราะฉันมีเวลา ไม่ได้ร่ำรวยเงินตรา แต่มีเวลาเหลือเฟือ คิดคิดใครครวญไตร่ตรองให้ทวนที วันนี้สมองซีกขวาบอกว่ารอ ชีวิตระหกระเหินฉันคงต้องเดินต่อแต่ตอนนี้ขออยู่เฉยๆแต่ตอนนี้ข ขออยู่เฉยๆแต่ตอนนี้ขออยู่เฉยๆ
มะเฟือง ฉันเริ่มเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมแกถึงรักที่นี่
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยแกได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ใช้ชีวิตแบบอิสระ ได้ใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตที่แกต้องการ ฉันตัดสินใจแล้วแหละฉันจะไม่กลับกรุงเทพละ ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นเยอะเลย
แกจะทำอะไร
ฉันว่านะฉันจะเปิดกิจการเล็กๆที่นี่ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ต้องไปแข่งกับใครที่กรุงเทพ
อย่างนั้นเลยเหรอ แล้วแกจะอยู่กับใครไม่มีญาติที่นี่เราไม่ใช่เหรอ
อยู่กับแกไงเกาะเพื่อนไปก่อนได้ปะ
อะไรนี่ถามหรือยังว่าจะให้อยู่หรือเปล่า
โหยให้อยู่แล้วน่ะ ตามคำขวัญไงคนแพร่นี้ใจงามจ้ะ
จ้ะ ผลสุดท้าย เราก็จะค้นพบว่าที่ที่เราจากมานั่นแหละ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด
คือที่ที่เราจะค้นพบความหมาย มันคือตัวเรา
ภาคเคลิ้มไปหลับไหลลืมตื่
รากเหง้าของเรา เพราะมันคือ
น
บ้านของเรา
แพร่ยังผูกพัน ผ่านวันผ่านคืนเมืองนี้ยังยืนอยู่อย่างพอเพียง มีมิ่งเมืองมากมายไม้ใหญ่ ใบไม้ครามผ้างามหมอห่ม ใส่กันทั่วไป ถิ่นไทยทอยอมฉันยอมฉันยอมให้เธอยอมใจ ลองสิลองสองก็น่าอยู่ ห่วงชิ้นดูน่ารักน่าไป ร้องกวางสูงเม่นเด่นชัย โอ้น้องห่วงไข่ถิ่นใดจะเหมือน ตำนานแห่งรักพระลอทำพานางคอยยังคงคอยอยู่ พระธาตุหลากหลาย กราบไหว้อุ้มชู อยากชวนดูแวะเที่ยวแพะเมืองผี อย่ามองเห็นแพร่เป็นเมืองผ่าน มาพบผ่านแค่เพียงชั่วครู่ อยากให้มาเยือน มาเยี่ยมมาดู มารับมารู้เสน่ห์มนต์ขลัง